ครับสวัสดีทุกท่านนะ สิบท่าน สวัสดีวันตรุษจีน วันปีใหม่ก็วันนี้นะผมมีเรื่องเล็กๆน้อยๆนะจะมานำเสนอนะมาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องเกี่ยวกับนี่เลยทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับรากฐานเลขาคณิตแบบยูคลิดในเรื่องสามเหลี่ยมมุมฉากก็เป็นเรื่องสั้นๆนะมาเล่าให้ฟังสนุกสนุก ซึ่งสมการอะไรยากๆส่วนใหญ่ที่เราเห็นมันก็เอาทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยนำไปต่อยอดจนเกิดความซับซ้อนและเป็นสมการอะไรต่างๆออกมาก็เชื่อว่าเนาะหลายคนในสมัยเรียนระดับชั้นมัธยมก็ได้เคยใช้มาแล้วแน่นอนนะในการนำความรู้นี้ไปกอบโกยคะแนนมาจากวิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหมแล้วก็วิชาฟิสิกส์หรือแม้แต่ในระดับมหาลัยนะแล้วก็ในบางสาขาวิชาก็ยังคงใช้งานอยู่นะแล้วก่อนจะเข้าเนื้อหาเนี่ยผมอยากจะขอย้ำพูดไว้ก่อนเลยก็คือผมไม่ได้มาสอนนะแต่แค่มาบอกเล่าที่มาของทฤษฎีบทพีทาโกรัสแล้วก็มาพูดชวนให้คิดเพื่อเสริมสร้างจินตนาการเท่านั้นและสำหรับคนทั่วไปเนี่ยนี่ผมก็อยากแนะนำว่าให้มองเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งหรือเป็นความสวยงามของธรรมชาติก็พอนะเพราะว่าในชีวิตจริงๆของเราเราก็แทบไม่ได้ใช้ประโยชน์จากพีทาโกรัสอยู่แล้วนะยกเว้นแต่ถ้าเป็นนักเรียนหรือนักวิทยาศาสตร์หรือผู้ที่ทำงานเฉพาะด้านอันนั้นเขาคงจะได้ใช้นะแต่สำหรับเราๆเนี่ยก็มองว่าเป็นงานศิลปะก็พอคือความสวยงามความสมมาตรอะไรเงี้ย ทฤษฎีนี้นะถูกตั้งตามชื่อของนักปรัชญาชาวกรีกนามว่าพีทาโกรัสแห่งซามอสนี่นะกำลังถือพีระมิดเป็นนักคิดนักคณิตศาสตร์นะในยุคแรกๆเขามีชีวิตอยู่ในช่วงระหว่าง ห้าร้อยเจ็ดสิบ ปีถึง สี่ร้อยเก้าสิบห้า ปีก่อนคริสต์ศักราชก็คือราวๆ สองพันห้าร้อย ปีก่อนว่านานมากนะ ซึ่งเขาเกิดก่อนยูคลิดอีกนะครับถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญมากๆนะเพราะว่าสิ่งที่เขาค้นพบเนี่ยมันมีผลต่อวิชาเลขาคณิตแบบยูคลิดที่เราเคยเรียนกันมาในสมัยมัธยมแบบสุดๆเลย แล้วเลขาคณิตแบบยูคลิดคืออะไรนะหลายคนอาจจะลืมไปแล้วก็ได้เนาะทบทวนให้นิดหนึ่งครับเลขาคณิตแบบยูคลิดก็คือวิชาที่ว่าด้วยในเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับมุมของเส้นตรงนะที่ตัดกันเนาะจนเกิดเป็นรูปร่างต่างๆรูปทรงต่างเช่นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหรืออื่นๆซึ่งแต่ละรูปนะก็จะมีความสัมพันธ์กันอยู่ภายในวงกลมหรือนอกวงกลมนี่เป็นคำอธิบายโดยคร่าวๆนะสำหรับเลขาคณิตแบบยูคลิด ครับเริ่มต้นง่ายๆเนาะสำหรับทฤษฎีพีทาโกรัสก็คือเป็นการศึกษาเกี่ยวกับสามเหลี่ยมนะครับเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากตรงนี้จะเป็นมุมฉาก เขาจะศึกษานะครับเกี่ยวกับผลรวมของพื้นที่นะครับที่อยู่นอกสามเหลี่ยมมุมฉากนี้ซึ่งเราสามารถประยุกต์ใช้หาด้านของแต่ละด้านได้รวมถึงนำไปต่อยอดหาพื้นที่ภายในสามเหลี่ยมนี้ได้อีกด้วยนะ และที่สำคัญก็คือมันยังส่งผลต่อการศึกษาวงกลมหนึ่งหน่วยที่ใช้กันในตรีโกณมิติด้วย เออนี่อันนี้สำคัญมากผมก็เลยต้องมาปูพื้นฐานในส่วนของพีทาโกรัสก่อนผมจะนำไปสู่อย่างอื่นอีกมากมายมีใครแบบพอดูออกบ้างว่าพื้นที่นอกสามเหลี่ยมมันคือพื้นที่ในส่วนไหนอันนี้เป็นด้าน A เนาะ B C อันนี้ก็มองว่าเป็นฐาน อันนี้เป็นความสูง อันนี้ก็เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ C จะเห็นว่าเนาะสังเกตว่าคนสมัยก่อนเขาก็ศึกษาจากรูปทรงต่างๆแบบเรียบง่ายมากๆเนาะอย่างก่อนหน้านี้ที่ผมนำเสนอในเรื่องของค่าพาย การหาค่าพายนั้นเขาก็ศึกษาวงกลมนะศึกษาวงกลม ศึกษาเส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นรอบวง แล้วหาเป็นค่าพายออกมา อันนี้เขาก็ศึกษาสามเหลี่ยมนะเขาก็จะแบบอยากรู้ว่าไอ้สามเหลี่ยมเกิดจากอะไรนะพีทาโกรัสนะเขาบอกว่าไอ้สามเหลี่ยมมุมฉากที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ จริงๆอ่ะมันเกิดขึ้นมาจากรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับสามรูปมาประกบกัน มีใครมองออกว่าเป็นสี่เหลี่ยมแบบไหนบ้าง มันก็คือสี่เหลี่ยมในส่วนนี้นะ แล้วก็ส่วนนี้ แล้วก็ส่วนนี้ นั่นเอง ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาประกบกันจนเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากภายใน ก็ตามทฤษฎีของพีทาโกรัสเลย เขาบอกว่าพื้นที่ C เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับพื้นที่ B นะครับ บวกกับพื้นที่ A โดยพื้นที่ A เนี่ยเราสามารถหาได้จากด้านคูณด้านนะก็คือ A คูณ A นะเพราะแต่ละด้านมันก็เท่ากันอยู่ละมันจัตุรัส พื้นที่ B ก็เช่นกันนะเกิดจากด้านคูณด้าน B คูณ B C ก็เหมือนกัน C คูณ C แต่ว่า C เนี่ยยังมีความหมายในอีกทางหนึ่งก็คือว่ามันเกิดจาก A บวกกับ B ได้ด้วยนะหรือคือพื้นที่ C เนาะเท่ากับพื้นที่ A บวกกับพื้นที่ B ซึ่งพื้นที่ C ก็คือ C คูณ C นะก็จะแปลงลงมานะดึงลงมา พื้นที่ A ก็ A คูณ A นี้บวกกับ B คูณ B C คูณ C เท่ากับ A คูณ A บวก B คูณ B แล้วเราก็สามารถแปลงไอ้สมการข้างบนเนี่ยตรงเนี้ยลงมานะครับกลายเป็นแบบนี้ ก็คือเป็นยกกำลังก็คือ C ยกกำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองซึ่งมันก็คือสูตรนี่นี่เองนะครับสูตรพีทาโกรัสที่เราเคยใช้งานมันมา แต่บางคนจะท่องจำอีกแบบหนึ่งฮะบางคนจะท่องจำว่า C เท่ากับรากของ A กำลังสองบวก B กำลังสองครับแบบนั้นก็ได้ แต่ว่าอยากให้เข้าใจแบบนี้มากกว่าเนาะเข้าใจเป็น c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองมากกว่า เพราะเราดูแบบนี้มันจะสามารถย้อนรอยไปถึงที่มาของพื้นที่นะครับในรูปก่อนหน้านี้ได้ในรูปในรูปเนี่ยทำให้เราเข้าใจถึงที่มาของมัน ทีนี้เราก็จะย้อนกลับไปที่รูปสามเหลี่ยมในก่อนหน้านี้ขยับพื้นที่ออกไปก่อนครับจากสมการเมื่อกี้จึงสามารถทำให้เรานะหาความยาวของด้าน C ได้ จากสูตรนี้ ถ้าเราอยากรู้ c แค่ c ตัวเดียวเนะก็คือมันเป็น square root ของฝั่งนี้เนาะ ในบางคนอาจจะจำเป็นสูตรนี้ ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ square root ของสองยกกำลังสองบวกสี่ยกกำลังสองคือความยาวของฐานสูง ก็มีค่าเป็นสี่บวกสิบหกก็เป็น root ยี่สิบก็มีค่าสอง root ห้าหรือค่าประมาณ สี่จุดสี่เจ็ด ก็เป็นความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากแล้วสังเกตเห็นว่าไอ้ด้านนี้นะครับมันจะมีความยาวมากกว่าด้านนี้นะแล้วก็ด้านนี้เสมอเนาะ ทีนี้เราจะมาทำการหาพื้นที่สามเหลี่ยมกันก็เป็นการประยุกต์นำความรู้จากพีทาโกรัสนะไปต่อยอดอีกทีหนึ่งซึ่งขั้นตอนในการหาพื้นที่สามเหลี่ยมนะก็มีอยู่ว่าเราจะทำการเพิ่มสามเหลี่ยมสมมติขึ้นมานะที่มีขนาดเท่ากับตัวมันเองนะ เข้ามาประกอบร่างกับรูปเดิมให้กลายเป็นสี่เหลี่ยม อืมมารวมร่างกันเนอะซึ่งไอ้พื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยมันก็มีสูตรง่ายๆนะคือด้านคูณด้าน หรือกว้างคูณยาวถ้าเป็นผืนผ้า ก็คือ A คูณ B นะ พื้นที่สี่เหลี่ยมแห่งนี้นะจะมีพื้นที่ก็คือสองคูณสี่พื้นที่ก็คือแปดตารางหน่วย แล้วทีนี้นะครับเราอยากจะได้พื้นที่แค่ครึ่งเดียวนะหรือก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมนะเราก็เลยต้องนำสามเหลี่ยมสมมติของเราเนี่ยออกไป ปึ๊บถอดออกไปก่อน เราก็จะพบว่าพื้นที่ของสามเหลี่ยมเนี่ย มันก็คือครึ่งหนึ่งของพื้นที่สี่เหลี่ยมเดิมนั่นเองเนาะก็คือเอาพื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยมาหารสองก็ได้เป็นสี่ตารางหน่วยก็เป็นพื้นที่ของสามเหลี่ยมอันนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นที่มาของสูตร หาพื้นที่สามเหลี่ยมนั่นเอง นะที่เราท่องกันนะพื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงเออมันมีที่มามาจากอันนี้นี่แหละ มันก็คือครึ่งหนึ่งเนาะของพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม จากสูตรหาพื้นที่สามเหลี่ยมในก่อนหน้านี้เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงเราสามารถใช้สูตรนี้ในการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมได้ทุกรูปเลยนะครับขอแค่เรารู้ความยาวและความสูงของมันก็พอเนาะ สามารถใช้สูตรนี้ในการหาพื้นที่สามเหลี่ยมในทุกรูปแบบ อันนี้ผมก็ยกตัวอย่างยกตัวเลขให้มาประมาณเป็นค่าประมาณไม่ได้เป็นสเกลที่เป๊ะนะอันนี้เป็นแบบเป็นการกะโดยประมาณแถมไม่พอนะเรายังสามารถประยุกต์การหาพื้นที่สามเหลี่ยมอันนี้เนี่ยไปใช้หาพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานได้อีกด้วยนะ นี่มาประกบกัน ก็คือเพิ่มสามเหลี่ยมอีกด้านหนึ่งก็จะกลายเป็นรูปอะไร สี่เหลี่ยมด้านขนาน หรือในทางหนึ่งก็คือว่าพื้นที่สามเหลี่ยมนะมันมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานจากรูปนี้ และในทางกลับกันนะพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานนะก็จะกล่าวได้ว่ามันมีขนาดใหญ่เป็นสองเท่าของพื้นที่สามเหลี่ยมก็เป็นสรุปเป็นนิยามจากรูปนี้ มาลองหาพื้นที่กันง่ายๆ ก่อนอื่นเราหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมก่อน จากสูตรก็แทนค่าเข้าไปฐาน สิบสอง สูง สี่ คูณไป สี่สิบแปด ส่วนสอง ก็คือ ยี่สิบสี่ ตารางหน่วยนะครับสำหรับพื้นที่ของสามเหลี่ยมข้างบนนี้ ในขณะเดียวกันนะพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานก็มีค่าเท่ากับเป็น สอง เท่าของพื้นที่สามเหลี่ยมเนาะก็คือเอา สอง ไปคูณนั่นเอง หรือก็คือเอาพื้นที่นี้มาบวกกับพื้นที่นี้ก็จะได้เป็น สี่สิบแปด ตารางหน่วย ซึ่งมันเป็นที่มาของสูตรการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเองที่เราเคยท่องกัน ใช่ไหมก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวเส้นทะแยงมุมคูณผลบวกของเส้นกิ่ง ไม่รู้ว่ามีใครเคยท่องแบบนี้บ้าง เส้นกิ่งคือเส้นนี้นะก็คือนี่นะเส้นกิ่งเป็นความสูงของสามเหลี่ยม จะเห็นได้ว่าพอเรามีความรู้เกี่ยวกับสามเหลี่ยมแล้วเราก็ยังสามารถประยุกต์ไปใช้เป็นอย่างอื่นได้นะเพิ่มเติมเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้ก็เป็นโมเดลนะครับในทางคณิตศาสตร์ที่ผมสร้างขึ้นมา อันนี้ผมใช้โปรแกรม GeoGebra สร้างมา เดี๋ยวผมสร้างให้ดู จะได้มาพิสูจน์กันเนาะว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย มาเราจะมาลองสร้างสามเหลี่ยมพีทาโกรัสดูว่ามันจะเป็นไปตามทฤษฎีหรือไม่ ตอนแรกผมก็อยากจะทำการทดลองเองนะแบบว่าแบบไม่ได้ทดลองในคอมพิวเตอร์แบบทดลองแบบตัดกระดาษมาเป็นสี่เหลี่ยมแล้วมาลองประกบกันหาพื้นที่อะไรเงี้ย แต่ว่าผมไปเจอโปรแกรมนี้ไงก็เลยอยากจะลองใช้ดู อันนี้ผมลองฝึกเล่นมาได้แค่วันเดียวนะ ก็อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินสักเท่าไหร่ เรามาเริ่มสร้างอันนี้กันดีกว่า สร้างรูปสามเหลี่ยมเราต้องการสร้างรูปสามเหลี่ยมที่มีฐานเท่ากับสอง สูงสี่ แบบในสไลด์นั้น เขาเริ่มจุดนี้นะ มีความ ความยาวสอง เขาขึ้นไปสี่ จุดนี้ทำการเชื่อมต่อแต่ละจุด อืม แล้วทีนี้เราก็จะเพิ่มในส่วนของรูปทรงสี่เหลี่ยมเข้าไป อืม ผิดด้าน เออ ด้านนี้ ก็ด้านนี้ เออ ได้ละ ได้ละ เดี๋ยวขอเอานี้ออกก่อน กราฟ ที่มันรูปในสไลด์มันเป็นสีเขียวตรงนี้ฝั่งนี้ เป็นสีฟ้า นี่ดีกว่าส้ม เปลี่ยนชื่อเนื้อ เป็น C เป็นพื้นที่ สี่ ไงเป๊ะไหม พื้นที่จากพีทาโกรัสใช่ไหมก็คือพื้นที่ก้อนนี้เนาะบวกกับพื้นที่ก้อนนี้แล้วได้เป็นยี่สิบของพื้นที่ก้อนนี้เป๊ะเลย ครับตามทฤษฎีบทของพีทาโกรัส เดี๋ยวเอาให้มันครบไปเลยดีกว่าครบองค์ประกอบ มุมใส่มุมนี้ เก้าสิบ ครบทุกมุมเลย อืม ซ่อนนี่ก่อน จะได้เหมือนในรูป เดี๋ยวแก้ตรงนี้ด้วย ตรงนี้เป็นควรเป็น A เออให้มันแสดงความยาวด้วยด้วย ตรงนี้เป็น B นี่เป็น C เออได้แล้ว เนี่ย สี่จุดสี่เจ็ด เดี๋ยวเมื่อกี้ผมคำนวณมันได้ประมาณนี้มั้ง เออประมาณนี้เลย สี่จุดสี่เจ็ด นี่ตรงนี้ เก้าสิบ สมบูรณ์แบบ สำหรับพีทาโกรัส นะครับเรามาทดลองในโปรแกรม ครับสวัสดีคุณผู้ชมทั้ง สี่สิบเก้า ท่านด้วยนะ ถ้ามีความเห็นอะไรก็มาพูดคุยกันได้นะ ซึ่งในพีทาโกรัสนะครับมันไม่จำเป็นต้อง fix เป็นค่านี้ตลอดนะเพราะว่ามันสามารถยืดหยุ่นได้ โปรแกรมนี้น่าสนุก ผมเล่นได้แค่วันเดียวอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันทำอะไรได้หลายอย่าง คือก่อนหน้านี้ผมได้ลองสร้างเป็นเป็นวงกลมหนึ่งหน่วยด้วยนะ เออก็คือตอนที่กำลังศึกษาเกี่ยวกับวงกลมหนึ่งหน่วย แล้วพบว่ามันมันมีในเรื่องของพีทาโกรัสมาเกี่ยวข้องก็เลยต้อง นี่แหละ ต้องมาบรรยายเกี่ยวกับพีทาโกรัสก่อนนี่มันเป็นความสวยงามเนาะ ความสวยงามของคณิตศาสตร์ ความสวยงามของรูปทรง มีใครอยากเห็นวงกลมหนึ่งหน่วยบ้าง เดี๋ยวผมเอาให้ดูก็ได้ ผมผมสร้างเอาไว้ก่อนหน้านี้ละ สร้างเอาไว้แบบคร่าวๆ อาจจะเป็นเนื้อหาถัดไปนะนำเสนอต่อไปจากนี้นะ มาแล้วนี่ไง นี่คือวงกลมหนึ่งหน่วยนะครับ ที่ผมสร้างขึ้นมา เดี๋ยวไว้เอามานำเสนอ ในครั้งถัดๆไป มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ พีทาโกรัสเนี่ยเราสังเกตเห็นว่า มุมนี้เนาะ เนี่ยไอ้นี้มันก็เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยม ซึ่งค่าคอสก็คือค่าส่วนนี้เนาะ ความยาวของส่วนนี้ ค่าไซน์ก็คือเส้นแดง อันนี้เป็นค่าพายนะผมใส่สเกลให้ ถ้าวนมาเท่านี้ก็เท่ากับหนึ่งพาย วนกลับมาตรงนี้ก็เป็นสองพาย ค่าพายเนี่ยเป็นเป็นความยาวของ วงกลมนะ ความยาวของวงวงกลมนี้ ถ้าครบหนึ่งวงก็คือสองพาย อันนี้คือมันมีรัศมีเป็นหนึ่งหน่วยนะ เส้นผ่าศูนย์กลางก็เลยเป็นสอง ครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเนื้อหาของพีทาโกรัสในวันนี้ ก็หวังว่าทุกคนก็คงจะได้รับสาระไม่มากก็น้อยนะ ถ้ามีแนวคิดสนุกสนุกอะไรก็มาร่วมพูดคุยกันได้ หรือมีข้อเสนอแนะอะไรนะอยากรู้ข้อมูลในส่วนไหนเพิ่มเติมก็พิมพ์ความเห็นเข้ามากันได้เลย ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะ ถ้าใจเดียวคือกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้เลยเนาะเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคต